หรือตอนไปเรียนเนี่ยโค้ชจะนึกถึงวิชาฮวงจุ้ยมากๆนะคะ ซึ่งเป็นศาสตร์เก่าแก่มาตั้ง สามสี่ พันปีแล้ว เป็นศาสตร์โบราณกาลนะคะ แต่อันนี้ Advanced Color Analysis ที่โค้ชเรียนเนี่ยมาจากทฤษฎีเริ่มต้นมาจากทางฝั่งตะวันตก จากการสังเกตทั้งสีของคน สีของธรรมชาติทั้งสีฤดูกาล จึงทำให้นะคะเกิดการวิจัย แล้วก็พัฒนาในเรื่องขององค์ความรู้นี้ขึ้นมา และก็เกิดความมั่นใจว่านี่คือสีที่เป็นธรรมชาติของมนุษย์นะคะ ก็คือแบ่งได้เป็นฤดูกาลสี่ฤดูเช่นเดียวกัน หัวใจสำคัญของการทำ Personal Color หรือศาสตร์วิชา Advanced Color Analysis นะคะ หลักก็คือ จะต้องนะคะให้สีเสื้อผ้าบรรยากาศนะคะ ให้เกิดขึ้นเป็นออร่ารอบตัวของเราด้วยบรรยากาศหรืออุณหภูมิแสงและเงา ความสดและความซอฟต์นะคะของสีที่เป็นตัวเรานะคะ ให้เข้ากันกับสีของเราที่เป็นธรรมชาติจริงๆ การที่ได้พาเลตสีที่ใช่ที่โค้ชเรียกว่า Wow Color นะคะ จะสร้างความ Balance and Harmony สมดุลและกลมกลืนนะคะ ให้กับบุคลิกภาพของเราเชื่อมโยงระหว่างสีที่เป็นคลื่นความถี่ ซึ่งส่งผลต่ออารมณ์จิตใจเกิดบุคลิกภาพจุดเด่นของคนแต่ละคนนั่นเองค่ะเรื่องของ
โค้ชใช้ในเรื่อง
เอ็น แอล พี ด้วยก็คือศาสตร์ของจิตใต้สำนึกด้วยนะคะ เพื่อย่นระยะเวลาในการค้นหาสิ่งที่เป็นข้อจำกัด หรือความเชื่ออันจำกัดที่ทำให้คุณเนี่ยมีอารมณ์ความรู้สึกต่อสีใดสีหนึ่งที่ชอบหรือไม่ชอบ เพราะสิ่งนี้จะมีผลเวลาที่คุณทำ Personal Color แล้วได้พาเลตสีที่ใช่แต่คุณไม่ชอบนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเคลียร์กันก่อนนะคะ และได้รู้ความเป็นมาเป็นไปว่าประสบการณ์หรือความเชื่ออะไรที่มันจำกัดที่ทำให้คุณเนี่ยหรือติดอยู่กับแค่สีใดสีหนึ่งเป็นพิเศษ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในเรื่องของการทำ Personal Color แล้วไม่รู้ว่าอะไรที่มันติดขัดอยู่ภายในเป็นอุปสรรคในการที่จะทำให้คุณนั้นสามารถพัฒนาตัวเองมีบุคลิกภาพที่ดีขึ้นนะคะ และสามารถเปิดกว้างและเปิดรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตได้หรือโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตได้เนี่ยก็แค่เกิดจากการใช้สีที่เราบอกกับตัวเองว่าฉันชอบสีนี้ฉันชอบสีนี้แต่เบื้องหลังของความชอบเป็นสิ่งที่หลายคนไม่รู้เลยจริงๆ บางทีมันไม่ใช่เพราะชอบ แต่บางทีที่ต้องชอบเพราะคนอื่นชอบ พอมันเป็นคนอื่นชอบเมื่อไหร่อะค่ะ แล้วเราอะทำจนเราคิดเอาเอง หรือรู้สึกว่าอ๋อฉันคงชอบสีนี้นะคะ อ๋อฉันฉันต้องใส่สีนี้ อีกเรื่องนึงคือความรู้สึกว่าความ แตกต่างของเราที่มีต่อชุมชนหรือสังคมนั้น ถ้าเราใช้สีที่เราอยากใช้อะมีความเข้มความสดนะคะ มาก่อนแล้วเราสดใสมีชีวิตชีวามาก แต่พอวันหนึ่งผู้ใหญ่มากขึ้น เราเริ่มอยู่ในสังคมที่เขาดูเป็นแบบ business ที่ทุกคนใส่แต่สีขาวดำครีมเบจนะคะ เราก็จะลดทอนความเป็นสนุกสนานในการแต่งตัวของตัวเองลงมาได้ ซึ่งทำให้เรานะคะ เชื่อว่าถ้าเราไปแต่งตัวแบบเดิมจะทำให้ value ของเราต่ำลง แต่ถ้าเราต้องการ value ที่พรีเมียม เราต้องแต่งตัวที่ดูพรีเมียม ด้วยสีที่พรีเมียมเท่านั้นนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอันเนี้ยมันเป็นกระบวนทัศน์หรือกระบวนความคิดที่ขัดแย้งกับตัวตนภายในของเรามากๆเลย และส่งผลต่อให้เกิดอาการบาดเจ็บทางใจนะคะ ที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยแบบเราไม่ได้เป็นตัวของตัวเองมากนะคะ และเราก็ลืมในที่สุดเราจะลืมความเป็นตัวตนของเราจนกระทั่งวันหนึ่งนะคะ เรารู้สึกว่าเราอะเหมือนเอ่อมีคลื่นความถี่ที่เป็นพลังงานลบ สีเป็นเรื่องของคลื่นความถี่ และส่งผลได้อย่างรวดเร็วภายในเวลาแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นนะคะ ถ้าวันนี้คุณลองเจอสีที่ไม่ชอบขึ้นมา คุณไม่ต้องใช้เวลา ไม่ต้องใช้เหตุผลในการอธิบาย ถ้าสีเนี้ยมันใส่อยู่กับคนที่เขาเป็นคนที่กำลังจะให้ความรู้กับคุณ กำลังจะให้สิ่งดีๆกับคุณ หรือเขากำลังจะมาให้โอกาสคุณ แต่เขาใส่สีผิด ใส่สีที่คุณไม่ชอบมา ยังไม่ทันคิดอะไรเลย แค่รู้สึกว่าไม่ชอบคนคนนี้ แต่ว่ามันไม่ได้เข้าไปต่อในถึงกระบวนการข้างในว่า อะไรทำให้มัน pop up สิ่งที่มันเป็นเชิงลบขึ้นมานะคะ ในศาสตร์ของการเทียบสีนะคะ หรือการทำ Advanced Color Analysis เนี่ย จะทำให้นะคะ คนที่ต้องการที่จะใช้แก่นหรือศาสตร์วิชาของ Advanced Color Analysis เพื่อขยายในเรื่องของตลาดสินค้าให้มีความเป็นกลางมากขึ้น สามารถที่จะไปแตะกลุ่มคนได้หลายๆกลุ่มมากขึ้น โดยที่ตัวที่ผู้ที่ผลิตหรือผู้ที่ออกแบบเนี่ย หรือเจ้าของเองในการตัดสินใจแบรนด์นะคะว่าเออเราจะทำคอลเลกชันนี้ในสีโทนสีเขียว แต่เราอ่ะดันมีเขียวบางเขียวที่เราไม่ชอบ เราก็เลยเลี่ยงการใช้เขียวนั้น ทั้งๆเขียวนั้นอ่ะมันอาจจะกำลังเป็นเทรนด์ มันอาจจะกำลังเป็นที่นิยม หรือมันอาจจะเข้ากับสีผิวสีผมของคนไทย มากกว่าสีเขียวในอีกเฉดหนึ่งที่เราแบบว่าตามกระแสหรือตามความเชื่อหรือตามความชอบของเราเท่านั้น มันจึงทำให้แทนที่เราจะสามารถผลิตสินค้าได้ตรงกลุ่มกับเป้าหมายของเรานะคะ มันก็จะลดทอนลง ถ้าคุณมีองค์ความรู้นะคะ ตั้งแต่พื้นฐานของหลักวิชา Advanced Color Analysis หรือ Personal Color เนี่ย คุณสามารถที่จะทำสินค้าอะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับคนนะคะ โดยเฉพาะสินค้าที่เป็นเรื่องของเสื้อผ้า หรือสินค้าที่เกี่ยวข้องกับเมคอัพนะคะ อันนี้คือตรงๆ แต่โค้ชเนี่ยนอกจากใช้เรื่องของ Advanced Color Analysis กับเรื่องของสีเสื้อผ้าที่เป็นตัวเราแล้ว ก็ยังใช้ในเรื่องของการแต่งบ้านด้วย โค้ชมีความเชื่อนะคะว่าอะไรก็ตามที่มาจากการสังเกตจากธรรมชาติ ที่มันเกิดขึ้นจริงเป็นธรรมชาติ ตามสิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถควบคุมได้นี่แหละค่ะ เป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติจริงๆ แล้วมนุษย์เราก็เป็นหนึ่งในองค์ประกอบของธรรมชาติอยู่แล้ว เราอะเกิดขึ้นมาในประเทศเดียวกัน แต่เรามีสีผมสีผิวสีตาที่ดูคล้ายกันบ้าง แตกต่างกันบ้าง ในเจนที่มีคนที่เป็นลูกครึ่ง อย่างเช่นครึ่งไทยครึ่งจีนนะคะ มีการหลั่งไหลของผู้คนจากต่างประเทศเข้ามาแต่งงานกันนะคะ ลูกหลานออกมาทำให้เกิดสีผมสีผิวที่มีความ mix แล้วก็ผสมกันมากขึ้น เราจะผลิตสินค้าเพื่อสนองตอบต่อตลาดหรือกลุ่มผู้บริโภคได้หลากหลายมากขึ้นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีองค์วิชาความรู้ที่เป็นแก่นของธรรมชาติแบบนี้แหละค่ะโค้ชเชื่อว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์ทั้งแก่ผู้ที่กำลังจะต้องผลิตสินค้าหรือผลิตความรู้นะคะ กับผู้ที่เป็นผู้บริโภคแบบที่พวกเราทุกคนนะคะกำลังดูคลิปของโค้ชอยู่ตอนนี้เกี่ยวกับการแต่งตัวนะคะ
ศาสตร์
เป็นศาสตร์วิชาที่เชื่อมโยงกับระดับของจิตใจและจิตวิญญาณของเรานะคะ ดังนั้นการแต่งตัวเป็นเรื่องภายนอก แต่มันสามารถเชื่อมโยงเข้าไปถึงอารมณ์ความรู้สึก หรือคุณค่าที่คุณนะคะ อยากจะแสดงออกจากภายในของคุณด้วยเช่นกันค่ะ
ของเอาละค่ะ
cool กับ warm undertone ทำไมนะใช้ตาเปล่ามองสีที่เป็น
ค่ะ
cool กับ warm ไม่ได้เรื่องของ
ใน
undertone กับ skin tone เนี่ยมันเป็นสิ่งที่งงแล้วก็สับสนมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ให้ดูสีผิวของตัวเอง เราไม่ได้ต้องการโฟกัสไปที่สีผ้า สามารถใช้ได้ตลอดชีวิตที่ให้พวกเราดูเซตผ้านะคะ ต่อไป